เต้ ฮัลโหลพี่น้องสวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่ อันข่อยมาออนสดพี่น้อง มองเห็นบ่น้อนี่เนาะ มองเห็นความงามข่อยชัดบ่จ้ามีผู้ใดอยู่บ่ มีผู้ใดอยู่บ้านบ่จ้า พี่มาบ้านมากินข้าวน้ำข่อยข่อยสิเฮ็ดกับข้าวสู่พวกเจ้ากิน มีผู้ใดอยู่บ้านบ่น้อนี่เนาะ โอเคมีแล้วมีแล้ว สวัสดีจ้า อันข่อยเฮ็ดวิดีโอสองกล้องอีกแล้วเพราะว่า ข่อยสิเอาลง YouTube นำง่ายเพราะว่าคันเอาเอานี่ลง YouTube อันแฟนคลับอันบอกว่ามันบ่ค่อยเห็นชัดแม่จ้าก็เลยเฮ็ดสองกล้องเอาเนาะจ้าเนาะจะด่าเขาได้จ้าฮักข่อยไว้คือว่าล่ะ <laughs> ข่อยก็จังซี่ล่ะจ้า อันข่อยเฮ็ดหยังฮู้บ่ข่อยเฮ็ดอัน นี่แม่จ้าข่อยเฮ็ดอัน สิตำสิตำบักฮุงแล้วก็ อืม เมียงเมียงเมียงปลาเผาจ้าเมียงปลาเผาตำบักฮุงกินกับเมียงปลาเผาข่อยต้มอะไรไว้เพราะมัน เละหมดแล้วบ่ นี่นี่ข่อยต้มขนมเส้นไว้พี่น้อง ต้มขนมเส้นพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยังกินเที่ยงพวกเจ้าอาหารเที่ยงข่อยมามามา มากินน้ำข่อยเด้อ เน็ตดีป่ะจ้ามองเห็นชัดบ่ เน็ตกากอีกแล้วมั้งสงสัยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคู่ไหวใจลายก่อน คู่ไหวใจลายจ้ะคู่ไหวใจลาย ยายชมพูมาแล้วสวัสดีน้องพงผกานะจ๊ะพงผกาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายแต่เสียงชัดเจนเลยนะว่าสั่น ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เขาว่าเบิงนะจ๊ะเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจ ฮักสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อมากินข้าวน้ำข่อยเด้อข่อยสิตำอันนี้ให้พวกเจ้ากินอันตำอีหยังก่อน ตำ เมียงเมียงปลานิ่นเผาจ้ะหิมะหิมะพี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยวข่อยเบิ่งคอมเมนต์จะเข้าก่อน แฟนคลับที่เบิ่งอยู่ใน YouTube ก็ย่านอันรำคาญนะจ๊ะเด้อเพราะว่าอันข่อยอ่านคอมเมนต์จะเข้าขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จะเข้านะจ๊ะเนาะ มันชัดบ่จ้าชัดบ่ คอมเมนต์อยู่ในนี่บ่ค่อยขึ้นอยู่ในอัน อินเทอร์เน็ตข่อยแม่จ้าบ่ค่อยขึ้นอยู่ในอันโน้ตบุ๊กข่อย สวัสดีค่ะยายสบายดีจ้ายายสันโอเคสบายดีคอยก็สบายดีจ้า งามงามจันงามจังว่าสันว่างามบ่จ้า บ่ บ้าย่องพี่น้องย่องบ่ได้ฟ้อนเลยคันพวกเจ้าย่องข่อยข่อยสิฟ้อนเลยเดี๋ยวใส่แว่นตาฟ้อนกันจ้ะแฟนขาวบ้านเวลายายฟ้อนนี่ถอดแว่นตาบ่ฟ้อนเลยสันใส่แว่นตาฟ้อนกันจ้ะเดี๋ยวกัน ช่วยชาย โอ้ยเป็นบ้าเลยพี่น้องเมื่อมันพาบ่มื้อคันบ่แม่นมันพากับวันศีล สิแล้วบ่เนาะตำบักหุ่งกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเอาปลาเผาอันนี้ สิบ่แล้วดอกตำบักหุ่งปลาเผาข่อยสุดยอดพี่น้องเอ้ยแนวขีดเป็นแต่ละพวกเจ้าเดี๋ยวเห็นบ่ ปลาเผาข่อย โอ้ยสุดยอดเลย เลิศสแมนแต่ย่ำใดก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับก่อนนะจ๊ะเนาะ กลับปลาเผาก่อนนี่เห็นบ่ สุดยอดเผาใส่เกลือไหมจ๊ะ เออเออ ข่อยก็ลืมว่ามันห่อนตอนนี้ ใส่ถุงมือข้างเดียว ช่วยชายเอ่ยงามแท้ แล้วพี่น้องถ่ายรูปถ่ายรูป เป็นบ้า เอาบักพริกข่อยไปใส่ข่อยบักพริกใหญ่มากบักพริกน้อยข่อยอยู่ใส่ บักพริกข่อยบักพริกบักพริกอยู่ใส่นอกบาทนี่ บักพริก บักพริก บักพริกตำบักหุ่งข่อย ตายพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยขออนุญาตแป๊บนึงแป๊บบักพริกแป๊บนึงโอ้บักพริกข่อยเอามาพริก พี่น้อง พวกเจ้ายังอยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่บักพริกข่อยอยู่ใส่ไปหาบักพริกบ่พอ ข่อยลืมมองไว้ ลืมมองไว้แล้ว พี่ข่อยอยู่ใส่เนาะ บักพริกเล่นมาหาอีแม่แน่ลูกล่ะเอ้ยมันอยู่นี่ตัวนี้ เว้ย มันอยู่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ข่อยห่อซะนี่ไว้แล้วข่อยล้างพริกจะข้าวก่อน คนขี้ลืมพี่น้องผู้เฒ่าขี้ลืม คอมเมนต์บางนี้บ่ขึ้นอีกแล้วคอมเมนต์จ๋าคอมเมนต์คือบ่ขึ้น ขึ้นมาทำไมลูกคอมเมนต์คอมเมนต์มันขึ้นตั้งแต่จอนั่นแม่จ้า พอจอนี้มันบ่ขึ้นมันคือบ่ขึ้นนะลูกหลา ขึ้นมาอีแม่ทำไม งึดหลาย เดี๋ยวปิดเปิดไมค์เนาะจ้าเนาะ นี่ละออนสดสิวุ่นวายนะจังหน่อย วุ่นวายน้ำหยองติน้ำฟอนพี่น้อง นั่นอะไรก็เป็นบ้า เป็นบ้าเป็นบ้า ไม่ได้เป็นอย่างดอกพี่น้องสุมือสุเว้นนี่เป็นบ้าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เน็ตกากบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่จ้า ยายยายลืมเก่งเก่งว่าซั่นยายยังก็ยายลืมกะเก่งว่าซั่นว่ายายยายชมตลกว่าซั่นว่าอ่าสวัสดีจ้ายายยายชมพู่วันนี้ทานออนสดดีใจจังดีใจที่การจ้าที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนนำนำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อเข้ามาเบิ่งขอยขอให้ทุกคนนำนำรวยๆนะจ๊ะเด้อ ใส่แว่นตาเอาถอดแว่นตาก่อนมองบ่ค่อยเห็นจ้ะมันเป็นมั่วๆได้คอยเอาพริกล้างจากข้าวก่อนคอยสิตำอันนี้คอยสิตำน้ำจิ้มก่อนแล้วก็จะสิตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่จากเม็ดใส่สี่เม็ดสี่เม็ดใส่ห้าเม็ดเนาะแล้วสั่นก็สิเผ็ดพริกอันเนี้ยมันเผ็ดพี่น้องแล้วพริกอันมื้อนั้นที่ข่อยตำอันซุปหน่อไม้ส้มแหม โอ้ยข่อยกินก็เจ็บตายพี่น้องเอ้ย แสบท้องแสบใส่เมือดมือเลยนี่พริกอันนี้นี่ข่อยใส่สองหน่วยอืม โอ้ยตายตายข่อยลืม เละแล้วมั้งขนมเส้นข่อย ต้มโดนมาได้เด้พี่น้องมันสิเละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มาตวงก่อน บ่ โอ้ยตายตายตายเละแล้วเละอีหลีแล้ว อืม ขนมเส้นข่อยแม่ แล้วว่าเป็นขนมเส้นตัวนี้เป็นข้าวปุ้นเลยโอ้ ขนมเส้นพี่น้องมันเป็นขนมเส้นเป็นข้าวปุ้นได้บาทนี่ สามมัน ข่อยลืม นี่ข่อยเฮ็ดเท่านี้จ้ะนี่ นี่เดี๋ยวเห็นมาจ้าเดี๋ยวเห็นชัดบ่ ไปที่เฮ็ดกินกับเมียงเมียงปลาเผาไหมจ้าอืมพักก่อน ปุ่นพักก่อนเห็นบ่ ไม่กินนะจ้าไม่กินเมียงปลาเผาน้ำกันไม่ผักผักอัน นี่แม่จ้า ผักใบบัวบกแล้วก็ผักซี่คือเก่าแหละจ้าแล้วก็นี่ นี่ว่าผักกาดแก้ว ล่องเรือไปก็ล่องเรือมา บ้านนี้สิตำบักพริกเอาพริกไปล้างก่อน อันนี้บ่เอาแล้วอันอันอันนี้เอาไว้ อ่า ยังก่อนล่ะอ่า กูสิตำบักพริกนุ่มซุปพวกเจ้ากินมือมือหลายมือหนึ่งอยู่แล้วก็แฟนคลับเรียกร้องมาหลายๆอยากเฮ็ดกับข้าวทั้งเหนือให้กินนะเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำพริกอ่องให้กินเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก่อนเนาะรอก่อนเนาะจ้ะเฮ็ดน้ำพริกอ่องกับตำบักพริกนุ่มให้กินเนาะจ้ะเนาะโอเค รอก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้กินปลาเผากันก่อนโอเคเนาะนี่ใส่บักพริกหาหน่วยเดี๋ยวบักพริกไปล้างก่อนจ้ะค่ะ ข่อยบ่ล้างบักพริกแล้วเอาใส่ตู้เย็นนะจ๊ะเพราะหยังบ่ข่อยย้านมันเน่าคันล้างแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นมันสิเน่าตัวจ้ะเสียข่อยเด้ออืมเสียข่อยเด้อ ว่าข่อยเช็ดให้มันแห้งๆก่อนตำจังสิบ่กระเด็นบัดนี้แฟนคลับว่าตำบักพริกต้องใส่เกลือจักหน่อยบ่จ้ะเกลืออยู่ไหนเกลือเกลือเกลือ เกลือเกลือเกลือใส่จักหน่อยอย่าใส่หลาย ใส่หลายมันเปลืองพี่น้อง อีหลีบ่เชื่อข่อยลองลองเบิ่งเด้อใส่หลายเปลืองอีหลีพี่น้องคอมเมนต์บ่ขึ้นอีกแล้ว คอมเมนต์คือบ่ขึ้นเพิ่นได้หันขึ้นดีดีวันนี้นี่บ่ขึ้น อืม อย่าด่าได้จ้ะเด้อบ่ได้อ่านคอมเมนต์ยามใดก็ได้ ฮักคือเก่าล่ะจ้ะ ก็ฮักพวกเจ้าคิดฮอดพวกเจ้าละอ่อนส่วนพวกเจ้านี่เห็นบ่ แต่ว่าเป็นหยังเป็นบ้าฟ้อนพี่น้อง ถ่ายรูปแม่ มันมีคนถ่ายรูปเห็นเลยน้อยใจแล้ว โอ้พี่ขี้กระเด็นเส้นหนัง อืม สิเฮ็ดอันนี้จ้ะ อัน ตำมันน้ำพริกน้ำพริกอัน จิ้มก่อนนะจ๊ะเนาะน้ำพริกจิ้มใส่ปลาเผาก่อนนะจ๊ะเนาะให้มากินน้ำข่อยด้วยจ้ะอืม เฮ็ดให้กินแซ่บๆข่อยเย่งเอาได้นี่ <laughs> มองเห็นมาจ้ะ ต้องตำแหลกก็ได้ตำแหลกมันเผ็ด มา อืมพอละพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิใส่ถ้วยก่อน ถ้วยคอยไปไหน ถ้วยจ้า เอาถ้วยนี่เหรอ โอ้ ฉุน อันนั่นข่อยไปใส่พี่น้อง กระบวยข่อยซ่อนข่อยอ่ะ ซ่อนข่อยไปใส่เออนี่เบ๊ ซ่อนข่อยว่างอยู่หันข่อยหาบ่พอข่อยไปค้นเอาดิคุณ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนทุกคนนะจ๊ะที่ให้ความช่วยเหลือที่อันกดอันนั้นไหมจ้ากดอันละเมิดลิขสิทธิ์อ่าที่เพิ่นก๊อปปี้คลิปข่อยไหมจ้าขอบคุณแฟนคลับทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้ออันที่กดละเมิดลิขสิทธิ์ซอยข่อย ฮักสุขุสุขคนจ้าขอบคุณจากใจจริงๆตอนนี้อันทาง YouTube กับบล็อกเพิ่นน่ะล่ะบล็อกตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะจ้าบล็อกตั้งเมื่อวานนี่แล้ว ใส่พริกอย่าใส่หลายมันเผ็ดบัดนี้ข่อยสิใส่อันนี้จ้านี่นี่ อันอิหยังก่อนล่ะนี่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  นี่แม่จ้าได้เห็นบ่อืมอันเขาเอิ้นอีหยังเนาะบัดนี้ ทั่วทั่วทั่วป่นทั่วป่นใส่หมดเลยน่ะน้อยนึง บ่น้อยหรอกจ้ะหลาย ใส่มันหอมไหมน้อง ใส่แล้วมันหอมแล้วก็ นี่เขาใส่นี่น้ำนี่นี่เอ้า ข่อยลืมใส่กระเทียมตัวนี่ นี่นี่นี่ อิหยังก่อนล่ะผักชีข่อยหั่นไว้แล้วนี่ใส่ไปเลยจ้ะนี่ใส่หมดเลยหน่อยเดียวนี่ อืม นี่ใส่หมดเลยโอ้ยข่อยลืมตำกระเทียมใส่น้ำตัวนี้ไม่ได้ตำกระเทียมไหมด้วยนี่ โอ้ตะเว้า มุตะเว้ามุตะฟอยอืม โอ้ไปดอกยายชมพู่เป็นบ้า ยายชมพู่เป็นบ้าแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดปาดก่อน คอมเมนต์คือบ่ขึ้นสิอ่านคอมเมนต์แม่จ้า คอมเมนต์ขึ้นกับจอนั่น พวกเจ้าได้หยังกินจ้า เอามาโฮมกันมาโฮมกัน กินน้ำกันเนี่ยแซ่บๆเนี่ย สิพากินปลาเผาคำบักใหญ่ๆเนี่ยกินคำหน่อยบ่แซ่บพี่น้อง กินคำใหญ่ๆโลด กินน้ำตาสวดตาปิ้นโลดพี่น้องเอ้ยอืม กินอิ่มแล้วก็นอนนั่นตัวบ่พี่น้องเนาะอืม ไปยากหยัง บ้า พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่จ้ากินมันตาสวดตาปิ้นนะจ๊ะเนาะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอนคือบ้านบ่จ้า อ่ะระฆังดังยกแรกอีกแล้ว ระฆังดังแล้วระฆังดังแล้ว มันมืนตุยลุยตุยลุยข่อยลืมตำอันกระเทียมใส่ไหมจ้ะ <laughs> ขี่ลืมใส่สองสองแง่งกับพ่อนะจ๊ะเนาะ <laughs> คนอย่างมาขี่ลืมแต่ <laughs> ลืมคักลืมเนี่ยลืมหลีแล้วเหรอลืมกระดอกกระเด ขึ้นมาทำไมคอมเมนต์ ว่าขึ้นมาสิเครียดให้ได้นี่ เครียดที่เดียวนี่บ่ได้เครียดเล่นๆได้นี่ โว้ เครียดเครียดเครียดแล้ว เดี๋ยวไปเห็นพี่น้องมันบ่ขึ้นจอนี่พี่น้องมันจะเป็นเพราะซ้ำได้ ขึ้นมาแท้แม่ลูกหล่ะอือฮึ <laughs> ลืมบอกพริกจ้าลืมบอกพริกอีหลี <laughs> เอ้ยชมพู่คนงามมือนี่งามคัก งามแน่สีสดใสงามกระดองามกระแดแม่อุ้ยคะสวัสดีตอนเช้ารักนะจุ๊บจุ๊บรักนะคะ รักเช่นกันค่ะ <laughs> ฮักสุขุสุขคนนะจ๊ะกระจังซี่ละจ้ะมาเมื่อจะว่าดูลืมตำกับลืมตำกับเทียมใส่พริกตอนนั้นก็ลืมบักพริกบัดนี้มาลืมตำบักพริกแล้วมาลืมตำกระเทียมใส่บักพริกบัดนี้ตำกระเทียมที่หลังบ่เป็นหยังจ้ะ <laughs> สุดยอด ใส่เลยบัดนี้บ่แซ่บคือเก่าพี่น้องฝีมือข่อยฝีมือข่อยฝีมือข่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝีมือข่อยฝีมือข่อยเห็นบ่นั่น เห็นบ่ บัดนี้ข่อยสิเอาหยังใส่ ตึงตึงต้องคิดก่อนคันบ่คิดบ่ได้บ่คิดมันก็ลืม ขอคิดก่อนนะจ๊ะโอ้ย coconut pumpkin head coconut pumpkin head ไหมพี่น้องคิดบ่ออก <laughs> ใส่ผงชูรสพี่น้องเอาใส่ผงชูรสใส่ที่ข่อยได้จ้ะบักพริกตำบักพริก อืมข่อยเฮ็ดให้เบิ่งดูอยู่ได้จ้ะอันนี้อันตำบักพริกบักพริกแล้วก็อ่ากระเทียมนะจ๊ะเนาะกระเทียมแล้วแต่สิใส่ใส่แง่งสองแง่งแล้วแต่เธอแล้วก็บักพริกแล้วแต่เธอสิใส่จากหน่วยเนาะจ๊ะแล้วมักเผ็ดมักบ่เผ็ดแล้วก็อันใส่หยังก็ล่ะอัน อ่า นี่แหละจ้าอีหยังก่อนละนึกบ่ออกอัน ผักซี่จ้ะผักซี่แล้วก็อ่าถั่วดินถั่วดินบดถั่วดินป่นมาจากถั่วป่นถั่วดินป่นอืมมาใส่แล้วก็บักนาวนี่บักนาวข่อยบ่ลืมแล้วข่อยออกจากช่องฟิต ออกจากเอาจากโอ้โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊ทุ่ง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  ว่าผิดว่าผิดอืมเอาเอาโคกออกจากสากก่อนลืมอัน นี่เห็นบ่บักนาวข่อยออกมาจากช่องฟิตแล้วเห็นบ่ข่อยคั้นไว้เต็มเลยเต็มมีอันกล่องใหญ่ๆก็มีอืมก็คั้นไว้แฟนคลับว่าเอาใส่ ช่องน้ำแข็งก็ได้ย่ายว่าซั่นเอาใส่ถุงน้อยๆก็ได้ย่ายบัดนี้ข่อยบ่ได้เอาใส่จ้ะข่อยเอาใส่อันนี้เอาอืมข่อยออกมาให้ละลายแล้วบัดนี้ข่อยก็บ่เอาใส่ช่องฟิตแล้วสิเอาออกไว้จังซี่เพราะว่า ข่อยชงกับอันนั้นให้พ่อใหญ่กินดูอยู่แต่ว่าข่อยเวลาข่อยออกมามันแข็งข่อยสิเอามีดปาดๆเอามีดจักๆเอาออกมาทีละก้อนเป็นทีละอันน้อยๆ <laughs> มาให้พ่อใหญ่ชงกินกับอัน อ่า โซดาเหล้าไม่ได้เรากินกับโซดาเหล้าใส่ไปเลยจ้านี่ ใส่ไปเลย มักสมใส่สมใส่มักบ่สมใส่บ่สมจ้ะ อ่านี่ข่อยไปใส่ละ อ่าน้ำปลาน้ำปลา นี่ใส่คือข่อยได้จ้ะสูตรข่อยสูตรข่อย สูตรยายชมพู่เนี่ยจ้ะอืมใส่ไปเลยเนี่ย สวัสดีน้องแบมน้องแบมตื่นยัง น้องแบมหลานน่ะหลานน่ะ หลานลูกพี่ชายมันไปขายลอตเตอรี่น้ำพ่อเหรอบ่อีหล่ะมื้อนี้บ่ลูกหล่ะ ตื่นตื่นไปขายลอตเตอรี่น้ำพ่อแล้วแล้วจะขี้ข้าน อืมซอยพ่อหาเงินลูกหล่ะ ขยันขยันได้หลานก็ได้ละอันทั้งสองคนน่ะอืมซื้อน้องแบมน้องตองอืม นะฮักนะฮักนะฮักคือข่อยนี่จ้ะ นะนะ อ่านะฮักซ้ำใดหลานกันนะฮักซ้ำนั่น นั่นแหละขยันหลานนั่น <laughs> ไปขายลอตเตอรี่ซอยพ่อกับแม่ซอยพ่อกับแม่เฮ็ดงาน อยู่ปหกมากินหลานน้องแบมน้องตองอยู่ปไหนบ่ฮู้อยู่มไหนบ่ฮู้ น้องตองนี่อายุซ้ำน้องแตงไทยล่ะ อายุซ้ำกัน สิบเจ็ดปีซ้ำกันจ้ะ น่ารักสวย แล้วย่องหลานเจ้าของเงินหลาย ย่องรถตำรวจมาจับเนาะ ใส่หยังเนาะใส่น้ำไอ้นี่มันผสมมันผสม โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บใส่ไปเลยสิ ใส่เลย แซ่บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล้างน้ำปลาจะคาบก่อน ใส่เครื่องล้างพี่น้องใส่เครื่องล้างไม่ต้องไปล้างมือมันเปลืองพลังงานเฮาใส่เครื่องล้างไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ สบายเลือดสแมนแตนย่ำไหนก็ได้ ก่อนที่ใส่เครื่องล้างเขาก็ต้องล้างขี้ฝุ่นล้างอย่างออกก่อนนะจ๊ะเนาะล้างขี้หื้อไหมจ๊ะนั่นใจก็คนเหนือบ้านเฮาคนเมียงบ้านเฮาว่าขี้หื้อใจก็จะขี้หื้ออืมล้างขี้หื้อให้มันออกเจ้าเฮาก็มาใส่เครื่องล้างแล้วก็เอาอันนั้นมาใส่เด้อจัดเสื้อให้ดีๆก่อนเจ้าเดี๋ยวจะบ่สวย ขึ้นแล้ว โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยบ่ค่อยเผ็ดแล้วบัดนี้โอ้ยบ่บ่ค่อยเหลียวเห็นสีบักพริกปานใด อืมเพราะว่าบ่ใส่บักพริกหลายไงพี่พี่น้อง อืม แซ่บอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นบ่จ้ะเห็นชัดบ่ เห็นชัดทั้งสองกล้องบ่จ้ะอืม พอแล้ว พอแล้วมันเคยตำบักหุ่งได้บัดนี้ ตำบักหุ่ง มันตาก็สุกแล้วบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งก่อน ตำบักหุ่งใส่จัก จักหน่วยเนาะ ใส่จักหน่วยพี่น้อง ใส่สองหน่วยนะจ๊ะเนาะสองหน่วย สองหน่วยกับพอ ใส่สองหน่วยกับพอคอมเมนต์มาขึ้นมาจ้า น้องแบมบอกอาออนสดเนี่ยอากำลังออนสดอยู่น้องแบมเขามาเบิ้งเลยลูกหล่ะ เขามาทักทายอาเลยลูกหล่ะนี่น้องแบมเขียนเข้ามา อาออนสดแล้วลูกหล่ะ จักโมงเหรอเมืองไทยบ้านเฮามันห่างกันสี่ชั่วโมง มันมันเก้าโมงสิบโมง ไปกินตำบักหุ่งน้ำก่อยได้พี่น้องสุขุสุขคน พี่ตำบักหุ่งแซ่บๆมากินขอบอกพี่ไว้ก่อนซอยขอจำไม่ได้ขอเสียไว้ตู้หน้าขอให้ขี่ลืมนี่ทั้งสองอันเลยนี่ขอไว้ตู้หน้าอืมขอขี่ลืมพี่น้อง แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ อันนี้ข่อยกะสิเอาใส่ตู้ไว้เห็นปะใส่ตู้ไว้ให้ไว้เห็นเฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน ใส่โซดาให้เรากิน มันนี่ข่อยสิใส่หยังตำบักพริกแล้วอ้ออันนี้บ่ใส่ใส่ตัวนี้ อันนี้แหม นี่นี่นี่กระเทียมนี่เก็บลืมใส่สองอย่างกับพ่อนะจ๊ะเนาะ ข่อยตำอันนั้นนะจ๊ะบักฮุ้งบักฮุ้งเฮิมอีกแล้ว มันนี่ข่อยซื้อบักฮุ้งข่อยสิ ขออนุญาตพี่น้องให้ข่อยปาดเบิ่งแหน่มันสิหืมหรือบ่หืมเพิ่นสิให้ปาดเบิ่ง <laughs> ขอปาดเครื่องมึงได้ซื้อบักฮุ้งเนาะ <laughs> คันเฮิมข่อยสิบ่ซื้อหรอก <laughs> บ่น่าข่อยฟานไว้มันเฮิมพี่น้องมันนี่ข้างในมันกินข้างในมันตำบ่ได้เด้ข้างในมันต้องเอามาไว้กินข่อยสิมาไว้กินแก้เผ็ดนี่ ที่ลาก็มักได้นี่บักฮุ้งเฮิมนี่มันบ่ทันได้สุกเลยมันเฮิมบ่วะบ่ อืม สีงามบ่ เนาะข่อยข่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้เอานี่ห่อเอา อันของอย่างที่เฮาเป็นถ้วยเป็นซ้ำพี่น้องถ้าเฮาสิใส่ตู้เย็นนะเฮาปิดก่อนเด้อนี่เอานี่ปิดไว้นี่กินมันจังบ่ออกอืมกินมันบ่ออกเวลาเฮาเอาของใส่ตู้กับข้าวคือกันตู้กับข้าวแถว แถวบ้านนอกเฮาเนาะอันส่วนมากสิบ่ค่อยใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะใส่ตู้กับข้าวเฮาก็เอานี่ปิดก็ได้จ้ะมันจังกินบ่ออกแล้วมันข้างหน้ามันสิบ่แห้งมันสิบ่แห้งนำคันเฮาบ่ปิดเนาะเฮาใส่ตู้เย็นหรือเฮาใส่ตู้กับข้าวไว้ มันสิแห้งเด้จ้ะอืมมันสิแห้งมันกินมันก็สิออกกินมันก็สิออกไปทั่วทีปทั่วแดนมันมันก็สิเหม็นมาจ้ะเฮาปิดจังซี่บ่กินบ่ออกจังซี่เห็นบ่เฮาใส่ตู้เย็นไว้เลยนี่ สุดยอดพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้เลย สบายมากบ่บัดนี้มัวแต่เว้าลืมเอาน้ำมะขามใส่เนาะจ้ะเนาะโอ้ ลืมลืม อีหยังก่อนล่ะ อยู่ไสล่ะ อันนั้นแม่จ้า มาเคลียร์เคลียร์ไหม เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์เคลียร์ อืม แฟนคลับส่งรูปหัวใจมาหลายหลายขอบคุณหลายๆด้วยจ้าส่งรูปหัวใจมาให้หลายค่ะ อืม แต่ว่ามันบ่ขึ้นอยู่หม้องนี้แม่จ้ามันบ่ขึ้นอยู่หม้องข่อยเอ่อหน้าหน้าคอมพิวเตอร์ข่อยเนี่ยบ่ขึ้นเลยจ้ามันขึ้นอยู่แต่จอนั่นข่อยก็บ่ฮู้คือกันจ้าก็เลยบ่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่ามองบ่ค่อยเห็นแม่จ้าอืมมองบ่เห็นอย่าด่าข่อยเด้อจ้าฮักข่อยไว้ อืมฮักข่อยไว้จ้าฮักข่อยไว้ ข่อยก็จังซี่ล่ะจ้าเฒ่าแล้วแม่จ้าตาบ่ดีอืม ตาก็บ่ดี มืดหลายอย่าสอยากเฒ่าพวกเจ้าน่ะปาดมือเจ้าของเขาไปนำซะเนาะ มีดก็คมๆเลยนี่ เจ้าอยากรู้ว่ามีดคมบ่คมเอามือมาข่อยสิปาดปาดมือพวกเจ้านี่เจ็บแล้วจะบอกให้เลือดออกพร้อมแล้วว่าเบิ่งซะแล้ว เล่นกับหยังบ่เล่นบ่เล่นกับมีด มันใหม่บ่ปลาข่อยบ่ต้องเว้า เออปลาข่อยใหม่แล้ว กินก่อนเดี๋ยวข่อยจะบ่ได้กินแซ่บ แล้วก็เอาปลามาอ่างพวกเจ้าก่อน เกียร์มันโลนหมดตัวนี้ อือฮึ โอ้เกียร์มันโลนหมด เกียร์มันโลนหรอพี่น้องอืม เกียร์มันโลนหมดบ่ ปลาตัวใหญ่บ่ อบไหม พุ่นน่ะควนออกห่วยๆมากินน้ำข่อยเด้อ อืมสุดยอดเลยนี่เอ่อนี่ยังก่อนอันอันนี้มันก็กินได้เด้ อันเขาเอิ้นยังก็ เกล็ดมันไหมจ้าเกล็ดมันกินกับเค็มออกเค็มๆเพราะว่าเฮาอบเฮาเอาเกลือใส่หยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เกี่ยวเบิ่งดู งึดหลายกินน้ำข่อย สุกแล้วสุกแล้ว วันนี้คือตำบักหุ่งแล้วบาดนี้ ตำบักหุ่งแล้วบาดนี้ มะขามน้ำมะขามใส่บ่ต้องใส่บักนาวใส่แต่น้ำมะขามก็พอแล้วก็ใส่อันนี้ไปหน่อยนึง นี่ มาจ้า เนี่ยไผ่ไผ่ที่ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นเหลือซ้ำนี่ นี่ นี่นี่เห็นบ่ไปตะกินบ่ ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นเหลือเท่านี้ล่ะจ้าข่อยเฮ็ดตั้งหลาย แซ่บอืมน้องให้มักว่าน้องแต่ให้กินสี่อันพุ่นน่ะ สี่อัน อืม พุ่นน่ะเหลือเท่านี้ล่ะเหลือจักอันเหลืออยู่หนึ่งสองเหลืออยู่ห้าอัน แซ่บขนาดพี่น้องมันแซ่บ มันก็เฮ็ดจักอันหูเฮ็ดตั้งหลายอันที่อันอยู่ในคลิปวิดีโอแล้วเขาไปเบิ่งโลดเฮ็ดหลายหลาย นี่บัดนี้เหลืออยู่ห้าอัน กินคักกินแน่เนาะพี่น้องเนาะมันไว้ใส่ปลาแดกได้บัดนี้ อือ ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก คนก่อนปลาแดกก็สิต้มใหม่แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิต้มใหม่อยู่ แต่ว่ามื้อใดมื้อวันพุธติสิไปบ้านลุงวันพุธ สิไปพุ่นละบ้านลุงไก่ไปนอนกับลุงประมาณ สามสี่ คืนพี่น้อง สิบ่ได้เฮ็ดวิดีโอพวกเจ้าเบิ่งเด้เพิ่นมันวันพุธเริ่มวันพุธพุธพฤหัสศุกร์ สิบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งสิได้บัดนี้กลับมาบ้านวันเสาร์ ก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งอยู่วันเสาร์ เสาร์หน้าบ่อืมเพราะว่ามื้อนี้มันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะอาทิตย์จันทร์อังคารก็จะเฮ็ดอยู่แต่ว่าพุธพฤหัสศุกร์นี่สิบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าไปบ้านลุงไงจ้ะบ้านลุงอั่นโอ๊ยขี้มูกไหล ไปบ้านลุงมันบ่อยากใช้เน็ตเราเนาะแม่นบ่บ่คือบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่มันก็เกรงใจเราเนาะ มันคือบ้านเจ้าของ ไปธุระพี่น้องไปธุระ ไปธุระไปเว้ากับลุงนี่แหละเพราะว่า อัน ลุงมันสิไปเที่ยวนำไงลุงมันสิไปเที่ยวงามนำมันสิไปเที่ยวอันอเมริกานำพากันจองตั๋วไปเที่ยวอเมริกา ก็เลยไปหาลุงไงลุงมันสิไปเที่ยวนำเรื่องของเรื่อง ที่พากันไปเที่ยวอันอัน อิหยังก็ อ่าข้อยก็ลืมชื่ออืมข้อยก็ลืมชื่อแล้วอัน นิวยอร์กบ่นิวยอร์กไปนิวยอร์ก ไปนิวยอร์กแล้วก็ไป อ่า หลายหม่องอยู่อยากไปหาหม่องขากลับมาก็สิไปฮาวาย อืมไปเที่ยวนำข่อยเด้อสิพาไปเที่ยว อีกหลายเดือนอยู่จ้ะเดือนน่ะ มกรากุมภามีนาสิไปเดือนมีนาจ้ะเหมือนมีนา เดือนมีนานี่บักฮุ่งเฮิม อืม บ่ต้องใส่หยังจ้ะใส่แต่บักฮุ่งกับใส่ครกก็พอเพราะว่ามากินกับเมี่ยงไงมากินกับเมี่ยงเมี่ยงปลาเผาอืมบ่ต้องใส่หยังจักแนวเลย ใส่เท่านี้จ้ะกินเมี่ยงปลาเผานะจ้ะเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยขออนุญาตสั่งขี้มูกก็น้ำมูกขี้มูกกันไหลโอ้ตายตายจะเป็นเพราะซ้ำไหนนางงามขี้มูกกึด <laughs> นางงามขี้มูกกึดพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์บ่ขึ้น <laughs> คอมเมนต์บ่ขึ้น <laughs> คอมเมนต์บ่ขึ้นพี่น้องขึ้นตั้งจอนั่นเต็มแพทเลยนั่น <laughs> แล้วคอมเครื่องนี้บอกขึ้นเจ้า โอ้ยสุดยอดเลยหอมพี่น้องหอมเต๊ะจมูกดังแปรหมด <laughs> โอ้ยกระเด็น กระเด็นใส่ข่อยตัวนี้ น้ำไหมน้ำแตกน้ำแตนโอ้ตายตายเป็นเพราะซ้ำใด ตำแห้งกับอะไรตัวนี้ กระเด็นใส่หนางามๆข่อยหมดเลย ไปเลยบาดนี้เอ้ยเหม็นปลาแดก เป็นยังสิกล้าหอมแก้มมันเนาะบาดนี้ บ่พอเนี่ย บ่พออย่างพี่น้อง บ่พอบาทว่ะ ตำหุงบ่พอบาทพี่น้องโอ้ยตาย ตำหุงเกินบาท อืม พอแล้ว ใส่ถ้วยนี้เอามาจ้ะเนาะ อันนี้มันใหญ่โพดอันนี้มันใหญ่โพด โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ